อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะหมายก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า SCP กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะไปทำการเอ่อไปที่สถาบันวิจัยนะฮะ SCP สองห้าศูนย์ หรือว่าเออมันคือโครงกระดูกอัลโลซอรัสหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวอันดับอื่นเลยผมสงสัยอันเนี้ยมันคือหินอะไรฮะ มันคือ SCP สี่เจ็ดสอง นะฮะมันคือ The Bloodstone อ๋อเป็นหินเลือดเหรอ มันทำอะไรได้อะไม่รู้ฮะเก็บไปก่อนแล้วกัน มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมถือว่าเนี่ย โอเคช่างมันนะฮะแล้วก็ ไปกันเลยดีกว่าตอนนี้คือในเกมนี่ฝนตกนะที่บ้านผมก็ฝนตกนะตกแบบ เออนิดๆหน่อยๆฮะแถวบ้าน แต่ว่าในเกมเนี่ยตกหนักมากเลยแบบว่าบรรยากาศดีมากฮะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยโคตรดีเลยมันแบบมันเย็นสบายดีฮะ ป่ะเดี๋ยวเออต้อง โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ยตรงนี้เต็มเลย <laughs> ต้องเคลียร์ creeper ก่อนมะเนี่ย creeper แม่งตามฮะ มาสินายเฮ้ยทำไมปืนยิงไม่ออกอะ แป๊บหนึ่งนะปืนยิงไม่ออกฮะ อืมเรียบร้อยตาย โอเคไปเรา loading ก่อนแล้วกัน อ๋อผมเริ่ม reload นี่หว่า โอเคไม่เป็นไรฮะ ก็ซอมบี้ตรงนี้ เอ้ยเอ้าทำไมผมยิงไม่ออกอะผม reload แล้วนะ เอ้า what the ทำไมมันไม่ reload ให้ อะไรวะเนี่ย โอเคยิงมาเลยเรียบร้อยฮะ โอ้ย creeper ระเบิด แม่งเอ้ยโอเคผมไปดีกว่าตรงนี้คือ monster มันเกิดกันได้ไงฝนตกฮะมันมืด มันมืดครึมนะฮะตอนนี้ มีหลายแบบที่มากเลยเนี่ย SCP Foundation เนี่ย เอออันนี้เป็นหลุมเป็นบ่อฮะเป็นถ้ำปะตรงนี้ โอเคไอ้ศูนย์วิจัยของเจ้า SCP สองห้าศูนย์ น่าจะเป็นด้านหน้าตรงนี้หรือเปล่า ผมก็จำไม่ค่อยได้ฮะ ผมสร้างไว้นานละ ลืมๆแล้วตอนนี้ โอเคผมว่าใช่อ่ะเป็นโดมแบบนี้ฮะเหมือนแบบเป็นโดมขังไดโนเสาร์ <laughs> ประมาณนี้โอเคนี่ไง SCP สองห้าศูนย์ นะฮะ มันอยู่ไหนโอ้โหอยู่นี่เลยดีกว่านี่ไง มันเป็นโครงกระดูกเลยฮะ แต่มันมีชีวิตนะมันอันตรายมาก โอเคเฮ้ยมีเป็นเนื้อเรื่องว่ะโอเคนะก็ทำการอ่านเนื้อเรื่องกันดีกว่านะฮะ บันทึกนักวิจัย SCP สองห้าศูนย์ เป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีชื่อเรียกกันว่าอัลโลซอรัส ผลการวิจัย SCP สองห้าศูนย์ นั้น ทางนักวิจัยไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมีชีวิตได้อย่างไร พฤติกรรมของ SCP สองห้าศูนย์ นั้นดุร้ายมากๆชอบล่าเหยื่อในตอนกลางวัน และจะหลับในช่วงตอนกลางคืน โดยอาหารที่ล่าโดยส่วนใหญ่ก็คือมนุษย์อย่างไงก็ตามควรอย่าเข้าไปใกล้ในระยะ SCP สองห้าศูนย์ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นอาหารมื้อเช้าของมัน จบการบันทึก อ๋อ ประมาณนี้ฮะ นับว่าโคตรอันตรายเลยป่ะเนี่ย เจ้าอัลโลซอรัสนะฮะ เออ นี่ฮะโคตรเท่เลยว่ะ ผมชอบนะ เป็นโครงกระดูกแล้วฮะ อย่างกับเกมอาร์คเลยไอตัวที่มันเป็นโครงกระดูกอะ <laughs> คิดถึงว่าเกมอาร์คนะ มือถือผมมันไม่แรงไงก็เลยเล่นไม่ได้ฮะ เดี๋ยวคอยแบบไว้ซื้อมือถือใหม่ก่อนแล้วกัน อีกนานฮะ อีกนานเลยกว่าผมจะซื้อมือถือใหม่ ไม่มีของมานึกว่าจะมีของในลิ้นชัก แต่ไม่มีฮะ มา เดี๋ยวผมทำการไปที่ไปหาเจ้าโครงกระดูกแล้วกัน ว่ามันจะทำอะไรได้นะฮะ ผมมี creeper แล้วตรงนี้ ผมต้องฆ่าทิ้งอะ creeper เดี๋ยวมันระเบิด <laughs> นะฮะ เอ่อ โอเค เฮ้ยหวัดดีนาย creeper ผมลืม reload อีกแล้ว ชอบลืมใส่ลูกกระสุนปืนนะ เฮ้ย นี่ไงมันเดินมาหาแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวต้องยิงระวังอย่าโดนเจ้าอัลโลซอรัสนะฮะ อืม เอาลวงไปแล้ว creeper ใหม่นะเพื่อน เอ่อหวัดดีนาย ดูฮะ ดูโครงกระดูก โอ้โห เลือดโคตรเยอะเลย มันคือ most of Allosaurus หรือเปล่านะฮะ ชื่อมัน มาสิ โอ้โห ยิงยากมากเลย creeper นะฮะ เรียบร้อยฮะ ตาย เดี๋ยว เออมันจะมีทางลงไปปะ ต้องหาทางลงก่อนฮะ มีทางลงปะเนี่ย ผมว่ามันตีแรงมากเลยเนี่ย เจ้านี่ฮะ เออมันเคลื่อนไหวตอนเช้า ตอนนี้คือเช้าอยู่เหรอ ต้องรอให้มันตอนกลางคืนมาถึงจะแบบให้มันนอนนะ มันแบบมันจะนอนหรือเปล่าตอนกลางคืนอ่ะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว โอ้ยตัวนี้มีของด้วยว่ะ มีเป็นถ่าน แล้วก็มีเป็นกระดาษนะฮะ แล้วก็มีเป็นโต๊ะกับคอมพิวเตอร์ SCP สองห้าศูนย์ เป็นชื่อของมัน เป็นชื่อเลขของมันนะ เป็นหมายเลข แล้วก็อุ้ยชุดเกราะนี่ว่า armor stand มันมันคือชุดอะไรเนี่ย เอออ๋อ ชุดสวาทค่าป้องกันเจ็ดนะฮะ แล้วชุดนี้อ่ะ โอ้โหแม่ง <laughs> เอาเก็บไปเลยฮะ ชุดสวาทเนี่ย มัน มันไม่ work อะเพราะว่าค่าป้องกันมันน้อยอะ มันเป็นค่าป้องกันของชุด diamond เลยอะ ก็ถือว่าน้อยนะผมว่า โอเคเรา เรา <laughs> ไม่เอาอะเจ้าชุดสวาทเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปิดไปนี่มันจะได้วะ โอเค นี่คือทางเข้าวะ โอ้โห มันอยู่ตรงนั้นไง มันยังเช้าอยู่ตอนนี้ฮะ ต้องรอให้มันตอนกลางคืนปะกลางคืนเนี่ย อุ้ยใกล้แล้วฮะ ใกล้จะมืดแล้ว โอเค รอก่อน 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 ต้องรอให้มันมืดนะฮะ ช่วงนี้ มันอยู่ตรงนู้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนฮะ โอเค เริ่มมืดแล้ว มันจะนอนปะเอาไฟมาเตรียมไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ เออโอเคนั้นก็ทำการลงไปดีกว่า เฮ้ย นี่ไง มันนอนแล้วฮะ เออ นี่ไง มันนอนแล้ว มันนอน มันนอนแล้ว หืม มีแบบเป็นแอนิเมชันในการนอนด้วย มันโคตรเท่แล้ว mod นี้ เออผมต้อง ไปลงทางปกติดีกว่า หรือว่าโดด <laughs> ผมไม่เอาฮะ ผมว่าลงทางนี้ดีกว่า มา ลงไปเลย แล้วก็เปิดประตูฮะ แล้วก็โอ้โหแม่งมืดแต่เดี๋ยว monster เกิดแน่ๆเลยตรงนี้ เดี๋ยว creeper เกิดมาระเบิด <laughs> ต้องปักไฟไว้ก่อนฮะ ไฟก็มีน้อยแล้วเกิน โอเค ปักตรงนี้ไป เออ มันอยู่ไหนเอ่ย อย่าเพิ่งตื่นนะ ในบันทึกมันบอกว่ามันจะนอนในตอนกลางคืนนะฮะ มันจะออกล่าในตอนกลางวัน นี่ไง นอนตรงนี้ เฮ้ย มันสามารถอุ้มได้ปะ เฮ้ย ลองอุ้มดูแล้วกัน <laughs> เผื่อแบบ เผื่ออุ้มได้ฮะ ถ้าเกิดอุ้มได้นี่เจ๋งเลยนะฮะ ผมขโมยแน่ๆ เจ้านี่เนี่ย อุ้มได้ไหม โอเค กดคลิก อืม คลิกไม่โดนเหรอ เฮ้ย มัน เฮ้ย มันนอนหลับแบบ <laughs> หลับลึกเลยฮะ ไม่รู้สึกตัวเลยเหรอเนี่ย นาย มันมีคนอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย มันอุ้มไม่ได้ฮะ มันอุ้มไม่ได้ว่ะ เสียดายอ่ะ เสียดายมากๆอ่ะ อุ้มไม่ได้ มันตัวใหญ่เกินนะสิ <laughs> ถึงอุ้มไม่ได้ฮะ เออ แต่ว่ามันหลับลึกมากฮะ ผมเดินไปหาคือยังไม่ตื่นเลยอ่ะ โอเค ทุบหญ้าออกก่อนแล้วกัน ขอเห็นหัวหน่อยนะนาย โห หญ้าแม่งบังอ่ะ ขอยิงปืนเรียกนี่มันจะตื่นปะ เฮ้ย เฮ้ย มันตื่นนี่หว่า เย้ย วิ่งก่อน เฮ้ย มันติดเหรอ มันเหมือนจะติดแล้วปะเนี่ยนาย อ้าว ติดบล็อกเหรอ มันตีแรงปะ มันก็ตีไม่เท่าไหร่นี่หว่า เนี่ย มันก็ไม่น่ากลัวฮะ โอเค มันตีเบาอยู่ เพราะว่าผมใส่ไอ้ค่าป้องกันเอาไว้ไง มันเลยตีเบา โอเค ทุบออกเลย อือหือ เฮ้ย มันวิ่งไวปะเนี่ย มันตี โอ้โห วิ่งไวมาก เย้ย เฮ้ย วิ่งโคตรไว เย้ยเย้ย โอ้โห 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 มันวิ่งไวฮะ ในบันทึกมันไม่ได้บอกนะว่าวิ่งไวอ่ะ เออ โอ้โห มัน มันไม่ลงน้ำ มันฉลาดอยู่นะ ต้องรีบออกแล้วฮะ ต้องรีบออก ต้องรีบออก รีบออกก่อน อื้อหือ วิ่งอย่างไวอ่ะ โอเคฮะ ต้องระวัง โอ้ ถ้าเกิดมันหลุดไปได้นะ บอกเลยว่า <laughs> จี จี ฮะ ทุกสิ่งมันตายหมดแน่นอน ยกเว้นพวกซอมบี้ โอ้ย อ๋อ มันทำลายบล็อกได้นี่หว่า เนี่ย มันทำลายต้นไม้ฮะ เฮ้ย มันสามารถทำลายพวกต้นไม้ได้เหรอเนี่ย แต่มันทำลายพวกไอ้นี้ไม่ได้ฮะ ไอ้พวกบล็อก ไอ้ที่มันสร้างไว้เนี่ย เอาเฮ้ย มันนอน <laughs> มันนอนแล้ว What the อ๋อ นี่ฮะ ท่านอนมาแบบเต็มๆนะฮะ นี่ไง โอ้โห แม่งโคตรเท่ ผมชอบดีไซน์การออกแบบของเจ้าโครงกระดูกนี้มากเลยฮะ โคตรเท่อะ เท่มากๆ อยากขี่มันมากเลย <laughs> อยากขี่ฮะ เออ โอ้ ถ้าเกิดมันทำให้ขี่ได้เลยโคตรดีเลยว่ะ เป็นแบบขี่ไดโนเสาร์อย่างเกมอาร์ค <laughs> นะฮะ โอเค เราดันตัวมันก็ไม่ตื่น โอเคดันไปดันไปดันไปดันตัวไปฮะ อ่านี่ไง ผมชอบการออกแบบของกระดูกมันมากเลยอะ มันมีเป็นแบบเป็นร่องๆอะนะฮะชอบมาก โอเคเราพอก่อนแล้วกันนะกับเจ้า SCP สองห้าศูนย์นะหรือว่าเจ้าโครงกระดูกอัลโลซอรัสนะฮะ ผมก็จะทำ SCP ตามคิวนะฮะก็คือผมทำตามคิวนะใครขอมาผมทำตามคิวนะฮะเออ แล้วตรงนี้โอเคต้องเปิด ไปฮะเรากลับไปที่บ้านดีกว่า ตอนนี้คือเราก็ทำภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วฮะในการมาสังเกตการณ์แล้วก็ <laughs> เข้าไปในกรงของเจ้าอัลโลซอรัสนะฮะ เออเฮ้ยผมว่าเอาเก้าอี้กลับไปบ้านดีกว่าวะอยากได้ <laughs> อยากได้นะเอากลับไปบ้านเลยโอเคเอาสักแค่หนึ่งตัวก็พอแล้วเฮ้ยตัวนี้ก็มีของนี่หว่าแต่มันมีพวกอันนี้ฮะพวกแบตเตอรี่อ่ะ เป็นของที่ ไร้สาระมาก <laughs> แบตเตอรี่ โอเคเดี๋ยวกินก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้คือมันกลางคืนอยู่ไง โอเคไปออกไปเลยฮะตอนนี้แหละ อืมตอนนี้ไม่รู้ว่าอัดมากี่นาทีแล้วฮะ เดี๋ยวขอแบบหา monster ตีเล่นๆแล้วกันเพื่อเพิ่มเวลาให้มันยาวๆหน่อย <laughs> แล้วกันนะฮะ เฮ้ย Enderman สองตัวนี่ไง มาสินายตีเลยฮะหนึ่งทีโอเคดาบนี่แรงมาก ดาบนี่คือ damage แรงฮะแล้วก็ชุดเกราะที่อึดมากอืมตาย drop ป่ะ Ender Pearl น่าจะไม่ drop หรือเปล่าฮะสภาพนี้ อีกตัวหนึ่งตรงนี้โดดตีติด cri เลย มาซิมาซิตีตบหน้าตบหน้าโอเค drop ฮะเก็บมา เก็บเวลตัวโอ้โหเวลนี่แบบได้มายี่สิบเก้าเวลแล้วเวลแบบ drop เยอะมาก ใน mod นี้ฮะ โอเคตรงนี้เป็นถ้ำ แต่เราก็ไม่จำเป็นละเอา <laughs> เดินตกอีก เดี๋ยวต้องขึ้นทางนี้ เฮ้ยเหมือนจะมีหมาด้วยตรงนี้ เฮ้ยเรามีกระดูกปะ ไม่มีกระดูกอะโอ้โหเสียดายว่ะเดี๋ยวหา skeleton ก่อน skeleton ในไงด้านหน้าฮะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปักไฟก่อน มาซิ skeleton ขอตีหน่อย ผมเกลียด skeleton ตอนที่มันเดินไวเนี่ยมันเดิน moonwalk โคตรไวเลยฮะ what the เลยในเวอร์ชันนี้อืมเรียบร้อยตายไปเลยฮะ แต่ผมสังเกตว่าเออในเวอร์ชั่นใหม่ๆนะมัน skeleton มันสู้ง่ายกว่าเพราะว่า ในไอ้เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองจุดสอง เนี่ยมัน <laughs> ผมว่าสู้ยากมากโอ้ยด้านบนไงเจอแล้วหนึ่งตัว skeleton โอ้โหอยู่ด้านบนเลยไปเกิดด้านบนเลยฮะ เออตรงนี้ก็มีโอเค เฮ้ยทำไมปืนยิงไม่ออกอ๋อลืม reload เอ้าแต่ก่อนนะผม reload มันก็ เอ้ยทำไมปืนมัน reload แค่หนึ่งนัดอ่ะ what the bug วะเนี่ย bug reload ปะเนี่ยช่างมันฮะเอาดาบไปฟันนี่เรียบร้อยโอเคเก็บนี่มา อีกตัวนึงตรงนี้ฮะ มาสินาย แม่งอย่าเดิน moonwalk สิ ตีเฮ้ย creeper อือเป็นหลุมอีกแล้วตรงนี้ ปะโถเว้ย โคตรเกลียด creeper เลย drop ปะเนี่ยกระดูกไม่ drop กระดูก drop แต่กระ <laughs> drop แต่ธนูแล้วก็ลูกศรนะฮะโอเคช่างมันละกันหมาไอ้ตัวนั้นน่ะแต่ค่อยจับมาที่หลังละกันถ้าเกิดมีโอกาสนะฮะในการจับ เดี๋ยวเอาของทิ้งก่อนอันนี้ทิ้งไป ลูกศรทิ้งธนูนี่ไม่เอาฮะโอ้โหใกล้เจ๊งเต็มที่แล้วธนู โอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะในคลิปนี้ฮะ เพราะว่าคนอัดคลิปนี่แบบเริ่มเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากนะฮะช่วงนี้ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าจัดให้มันแบบสวยๆฮะให้มันแบบเข้าหน้าคอมเอาเฮ้ย ถ้ามันออกไปอะวัดเดอะ เดี๋ยวขอทุบก่อน โอเคทุบไป แล้วก็เก็บมาฮะแล้วก็วางแบบนี้ป่ะอ่านี่ไง โอเคฮะอย่างเท่เลยสามารถนั่งได้เฮ้ยทำไมผมนั่งแล้วมัน โดน damage มันคืออะไร มันเป็นอะไรนะ หรือว่ามัน bug ว่ามัน bug ตรงนี้ป่ะเดี๋ยวแบบต้องกระเถิบเฮ้ยอันนี้ออกก่อนฮะเอาเจ้าน้อง <laughs> ไอ้หนึ่งสามหนึ่งออกก่อนแล้วกัน แล้วก็วางแบบนี้ป่ะเอาเฮ้ยเป็นวางติดจริงๆมันก็ยัง bug อีกเหมือนเดิมฮะมันเป็นอะไรนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอทุบออกแป๊บหนึ่ง เอ่อวางตรงนี้มันจะติด bug ป่ะลองดูฮะ เฮ้ยมันก็ ติด bug ไม่เป็นอะไร <laughs> เฮ้ยทำไมผมนั่งแล้วโดน damage อะไรวะเนี่ย เก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้ SCP ป่ะ <laughs> มันก็ไม่ใช่ดิมันเป็นมันเป็นเก้าอี้ธรรมดาเนี่ย ผมนั่งไม่ได้อะเนี่ยผมนั่งมันโดน damage มันคืออะไรฮะ โห bug ได้ bug ดีจริงๆเลย mod นี้ โอเคเดี๋ยววางไว้กันเลยแล้วกันนะตรงนี้เออ <laughs> ช่างมันแล้วกันแม่งนั่งแล้วมันโดน damage อะ โอเคผมว่าเราปิดคลิปดีกว่าวะตอนนี้คือนะอัดคลิปมาน่าน่าจะนานแล้วฮะตอนนี้ โอเคของก็ยังไม่เก็บแล้วกันโอเค เอ่อ loading ก่อน เออมันก็โหลดได้นี่หว่า ผมก็มีกระสุนอยู่เยอะนะทำไมตอนที่ผมสู้กับ skeleton มันโหลดไม่ได้อะ reload ไม่ได้อะ โอเคผมว่าพอแล้วฮะคลิปนี้โอเคก็ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย